สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าลี้ลับกับพวกเรา TEP HORROR รายการที่จะพาทุกท่านออกเดินทางไปสู่มุมมืด และความลับที่ซ่อนอยู่ในทุกจังหวัดของประเทศไทย ในคืนนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับตำนานเรื่องเล่าขนหัวลุก และความเชื่อพื้นบ้านที่หลอนเกินบรรยาย จากเรื่องที่ชาวบ้านเล่าขานสู่ประสบการณ์ที่ผู้คนไม่กล้าลืมเลือน เตรียมใจให้พร้อม แล้วตามเราไปสำรวจว่าในจังหวัดต่างๆ ที่คุณเคยเดินทางนั้น แท้จริงแล้วมีเรื่องเล่าลี้ลับอะไรซ่อนอยู่ ค่ำคืนนี้เราจะพาทุกท่านออกเดินทางไปยังดินแดนที่ลึกลับที่สุดแห่งหนึ่งของภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย เชียงรายเป็นดินแดนที่รายล้อมไปด้วยขุนเขา สายน้ำ และวัดอารามที่สวยงาม แต่ภายใต้ความเงียบสงบเหล่านี้ กลับมีเรื่องราวลี้ลับและตำนานซ่อนอยู่ในเงามืด เรื่องราวที่มีความน่าพิศวงและน่าขนลุก ในคืนนี้เราได้คัดสรร 5 เรื่องราวลี้ลับจากจังหวัดเชียงราย ที่ถูกเลือกมาอย่างพิถีพิถันโดยระบบ AI ไม่ว่าจะเป็นตำนานที่เก่าแก่ที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น ความเชื่อในสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ หรือเหตุการณ์ประหลาดที่ยังคงหาคำตอบไม่ได้ เตรียมใจของคุณให้พร้อม ปิดไฟให้มืด และเข้าไปสู่โลกของความลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในจังหวัดเชียงราย ไปพร้อมกับพวกเรา TEP HORROR ในจังหวัดเชียงรายมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่โดดเด่น และเป็นที่รู้จักกันดีนั่นคือถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน สถานที่แห่งนี้ไม่เพียงแต่มีความงดงามทางธรรมชาติที่น่าหลงใหล แต่ยังแฝงไปด้วยเรื่องราวลี้ลับ และตำนานที่ทำให้เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยว และผู้ที่รักในเรื่องลี้ลับทั้งหลาย ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เป็นสถานที่ที่มีความงดงามทางธรรมชาติ แต่แฝงไปด้วยเรื่องราวลี้ลับ เรื่องเล่าที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับถ้ำหลวงนี้คือ ตำนานเจ้าหญิงนางนอน ตามตำนานเล่าว่ามีเจ้าหญิงองค์หนึ่งชื่อนางนอน ผู้มีความงดงามและเป็นที่รักของชาวบ้าน นางมีชื่อเสียงในด้านความเมตตาและความงามที่ไม่มีใครเปรียบได้ วันหนึ่ง นางได้พบรักกับชายหนุ่ม ที่มาจากหมู่บ้านใกล้เคียง และทั้งคู่ตกลงที่จะหนีตามกันไปใช้ชีวิตด้วยกัน นางนอนจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านไปพร้อมกับชายหนุ่ม แต่การเดินทางของพวกเขาไม่เป็นไปอย่างที่หวัง ในคืนหนึ่ง ขณะที่พวกเขาหาที่หลบฝนในถ้ำแห่งหนึ่ง นางนอนเกิดความทุกข์ทรมานจากการตั้งครรภ์และประสบปัญหาด้านสุขภาพอย่างรุนแรง จากนั้นไม่นานนางได้คลอดบุตรภายในถ้ำและมีความอ่อนแอ นางนอนและลูกไม่สามารถรอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ ชาวบ้านที่ตามหานางนอนก็ไม่สามารถหาเธอและเด็กได้ สุดท้ายพวกเขาได้พบแต่ร่องรอยความโศกเศร้าในถ้ำและเชื่อว่าดวงวิญญาณของนางนอนและลูกน้อยของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในถ้ำแห่งนี้ ตั้งแต่นั้นมาถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและความน่ากลัว ในบางคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ผู้คนที่เข้ามาในถ้ำมักจะเล่าเรื่องราวประหลาดที่เกิดขึ้น เช่น ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ หรือเสียงร้องไห้ที่ดูเหมือนมาจากภายในถ้ำ บางคนบอกว่า ได้เห็นเงาหญิงสาวยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของถ้ำ ซึ่งเมื่อเข้าไปใกล้ๆ ก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่น นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของนักท่องเที่ยวที่ได้เข้ามาเยี่ยมเยียนภายในถ้ำ หลายคนเล่าว่าได้สัมผัสถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาด และรู้สึกถึงอากาศที่หนาวเหน็บ และสั่นสะท้าน โดยเฉพาะในช่วงที่ไม่มีลมพัด ผู้ที่เข้าไปในถ้ำอาจรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินตามอยู่ และจับตามองพวกเขา และถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้กลายเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งเมื่อปี 2018 เมื่อทีมฟุตบอลหมูป่าติดอยู่ในถ้ำแห่งนี้เป็นเวลาหลายวัน นี่เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศ เมื่อหน่วยกู้ภัยจากทั่วโลกเข้ามาช่วยเหลือ การกู้ภัยดำเนินไปด้วยความยากลำบาก เพราะความลึกของถ้ำและน้ำที่ท่วมขัง แต่สุดท้ายพวกเขาก็สามารถนำเด็กๆออกมาได้อย่างปลอดภัย หลังจากเหตุการณ์นี้ ถ้ำหลวงจึงกลายเป็นที่พูดถึงมากขึ้น ไม่เพียงแต่ในแง่ของความสวยงามทางธรรมชาติ และยังถูกพูดถึงในด้านเรื่องราวที่เกี่ยวกับความรักและการสูญเสีย การเสียชีวิตของเจ้าหญิงนางนอนถูกเชื่อมโยงกับการสูญเสียของเด็กๆในถ้ำ ทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความเป็นไปได้ของดวงวิญญาณที่ยังเฝ้าดูแลสถานที่นี้อยู่ หากคุณมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน คงไม่แปลกถ้าคุณรู้สึกถึงบางอย่างที่แปลกประหลาด เมื่อคุณเดินเข้าไปในความมืดมิดของถ้ำ และสัมผัสกับเรื่องราวของเจ้าหญิงนางนอนที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของคนตราบนานเท่านาน ตำนานความลี้ลับที่สอง ในจังหวัดเชียงรายมีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าหมู่บ้านผาหมี ที่ถูกเล่าขานถึงความลี้ลับและเรื่องราวที่น่ากลัว ซึ่งทำให้หมู่บ้านนี้กลายเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยว และผู้คนที่ชื่นชอบเรื่องลี้ลับ หมู่บ้านผาหมีตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม แต่มีบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านกลับกลายเป็นที่รกร้างและเต็มไปด้วยความลี้ลับ บ้านหลังนี้มีอดีตที่น่าโศกเศร้า เมื่อหลายปีก่อน มีครอบครัวหนึ่งได้ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่ สมาชิกในครอบครัวมีทั้งหมด4คน มีแม่ พ่อ และลูกทั้งสอง พวกเขาเป็นครอบครัวที่มีความสุข แต่ในคืนแรกที่พวกเขาย้ายเข้ามา ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป คืนแรกที่ครอบครัวย้ายเข้ามา ทุกอย่างดูเงียบสงบ แต่พวกเขากลับรู้สึกถึงความผิดปกติในหมู่บ้าน ตั้งแต่เสียงพัดลมที่ดังผิดปกติ เสียงกรอบประตูที่ขยับได้เอง และเสียงฝีเท้าที่ดังจากมุมต่างๆของบ้าน ในคืนนั้นพ่อแม่ของเด็กๆ ตัดสินใจที่จะไม่หลับตาและนั่งคุยกันอยู่ในห้องนั่งเล่น แต่แล้วเสียงแปลกๆก็ทำให้พวกเขารู้สึกถึงความผิดปกติ ในเวลาต่อมาเด็กๆก็เริ่มพูดถึงสิ่งที่พวกเขาเห็น เด็กทั้งสองช่วยกันเล่าเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่มุมต่างๆของห้อง แล้วก็ค่อยๆหายไป พ่อแม่จึงเริ่มคิดว่าบางทีอาจเป็นเพียงความกลัวของเด็กๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความเฮี้ยนก็เริ่มรุนแรงขึ้น หลังจากคืนแรก ครอบครัวก็เริ่มพบเจอกับเหตุการณ์ที่ประหลาดมากขึ้น เริ่มมีการพบเห็นเงาของผู้หญิงในบ้าน อยู่ๆมีเสียงร้องไห้ เสียงหัวเราะ และเสียงที่เหมือนเด็กเล่นอยู่ในบ้าน แม้ในขณะที่ไม่มีใครอยู่ นอกจากนี้พวกเขายังพบว่าของบางอย่างในบ้านมักจะหายไปแล้วกลับมาอยู่ที่เดิมโดยไม่มีเหตุผล พวกเขาจึงพยายามติดต่อกับคนในหมู่บ้านเพื่อหาคำตอบ และได้รับการเล่าเรื่องเกี่ยวกับอดีตของบ้านหลังนี้ หลังจากนั้นพวกเขาได้รู้ว่าบ้านนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวหนึ่ง ที่เผชิญปัญหาหนักและเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ทำให้สมาชิกในครอบครัวนั้นต้องจากไปอย่างรวดเร็วและไม่มีการปิดฉากที่ดี ความจริงที่น่ากลัวนี้เป็นเรื่องเล่าขานกันในหมู่บ้าน คือคืนหนึ่งครอบครัวเก่าได้เกิดการทะเลาะอย่างรุนแรง และมีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้น ทำให้เกิดความสูญเสียของสมาชิกในครอบครัว นั่นคือเหตุผลที่บ้านหลังนี้ มีดวงวิญญาณของพวกเขาที่ยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ วิญญาณของหญิงสาวที่เคยเป็นแม่ของเด็กๆ ยังคงอยู่ในบ้านเพื่อเฝ้าดูแลเด็กๆ ที่ไม่ได้เกิดจากเธอ ในที่สุด ครอบครัวที่ย้ายเข้ามาใหม่ในหมู่บ้านเริ่มรู้สึกถึงความไม่สบายใจ จึงตัดสินใจย้ายออกอย่างรวดเร็วและทิ้งบ้านหลังนั้นไว้เป็นที่รกร้าง หลังจากครอบครัวใหม่ได้ย้ายออกไป บ้านผีเฮี้ยนที่ผาหมีก็กลายเป็นที่รกร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ชาวบ้านมักจะเล่าว่า มีผีเฮี้ยนในบ้านหลังนี้ ให้เด็กๆ และคนที่เข้าไปเยี่ยมชมในหมู่บ้านฟังอยู่เสมอ และยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าใครก็ตามที่พยายามเข้าไปในบ้านมักจะพบกับเหตุการณ์ที่น่ากลัว เช่น ได้ยินเสียงกระซิบ เสียงหัวเราะ หรือเห็นเงาลางๆในบ้าน หลายคนเคยเข้าไปสำรวจบ้านร้าง แต่กลับออกมาโดยไม่มีใครอยากกลับเข้าไปอีก ชาวบ้านในละแวกนี้จึงสอนลูกหลานให้ไม่เข้าไปใกล้บ้านหลังนี้ เพราะพวกเขาเชื่อว่ามีดวงวิญญาณที่คอยเฝ้าระวังและคุ้มครองบ้านไม่ให้ใครเข้าไปเกี่ยวยุ่ง เรื่องราวบ้านผีเฮี้ยนที่บ้านผาหมี จึงเป็นหนึ่งตำนานที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อในเรื่องของดวงวิญญาณ และความไม่สงบที่เกิดจากความทุกข์ระทมในอดีต เป็นเรื่องราวที่สร้างความน่าสะพรึงกลัว แต่สะท้อนถึงความรักและความห่วงใยที่ยังคงอยู่ แม้ว่าจะต้องจบลงด้วยความโศกเศร้า เพื่อไม่ให้ขาดตอนมาฟังเรื่องเล่าที่ 3 เรื่องราวเกี่ยวกับภูชี้ฟ้า ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่ผู้คนเดินทางมาชมความงดงามของธรรมชาติและทะเลหมอก แต่ภูชี้ฟ้าไม่ได้เป็นเพียงแค่ภูเขาสวยงาม ยังมีเรื่องราวลี้ลับและตำนานที่ทำให้ที่นี่กลายเป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ตามตำนานเล่าว่าในสมัยโบราณภูชี้ฟ้าเป็นที่ตั้งของเทพแห่งภูเขา ที่มีพลังอำนาจในการคุ้มครองธรรมชาติ และการเจริญเติบโตของพันธุ์พืช ผู้คนในหมู่บ้านรอบๆ เชื่อว่าเทพแห่งภูเขาแห่งนี้มีความเมตตาและปกป้องพวกเขาจากอันตรายต่างๆ แต่ในขณะเดียวกัน เทพยังมีความโกรธเคืองต่อผู้ที่ไม่เคารพธรรมชาติ หรือทำลายสิ่งแวดล้อม วันหนึ่งมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ซึ่งต้องการขยายพื้นที่ทำการเกษตร จึงตัดต้นไม้ทำลายป่า บนภูชี้ฟ้า โดยไม่ได้ขออนุญาตจากเทพ หลังจากที่พวกเขาทำเช่นนั้น ไม่นานก็เกิดพายุใหญ่ ลมพัดถล่มภูเขา ลมแรงมีฟ้าผ่าลงมาที่ภูเขา ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการลงโทษจากเทพ ในคืนหนึ่ง มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง ได้เดินทางขึ้นไปยังบนภูชี้ฟ้า เพื่อตั้งแคมป์และชมวิวในยามค่ำคืน ในขณะที่เขากำลังนั่งอยู่รอบกองไฟ เขาได้ยินเสียงแปลกประหลาด คล้ายกับเสียงกระซิบที่เรียกชื่อเขา เมื่อเขาหันไปมองก็พบเงาลางๆของหญิงสาว ยืนอยู่บนยอดภูชี้ฟ้า นักเดินทางรู้สึกกลัว แต่ก็ไม่สามารถหันหลังกลับได้ เขาได้เข้าไปใกล้และมองเห็นหญิงสาวในชุดพื้นเมืองยืนอยู่ นางบอกกับเขาว่าที่นี่มีความลับ ที่เธอต้องเข้าใจ และให้เขาฟังเรื่องราวของเทพแห่งภูเขา รวมถึงการทำลายธรรมชาติที่เกิดขึ้น หญิงสาวเล่าให้เขาฟัง ถึงความทรงพลังของเทพ และผลกระทบจากการกระทำของมนุษย์ ซึ่งทำให้เกิดภัยพิบัติและความทุกข์ยากในหมู่บ้าน จากนั้นเสียงของหญิงสาวก็ค่อยๆจางหายไป นักเดินทางรู้สึกถึงความโศกเศร้าและความผิดที่เขาไม่ตระหนักถึงมาก่อน พอถึงรุ่งเช้า นักเดินทางรู้สึกว่าเขาได้รับบทเรียนสำคัญจากเทพแห่งภูเขาและหญิงสาวที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการเคารพธรรมชาติและการรักษาสิ่งแวดล้อม เขาจึงตัดสินใจที่จะกลับไปเล่าเรื่องราวนี้ให้กับชาวบ้าน เพื่อให้พวกเขาตระหนักถึงการกระทำของตนและหยุดการทำลายธรรมชาติ หลังจากที่นักเดินทางกลับมาถึงยังหมู่บ้าน เขาได้แบ่งปันเรื่องราวที่เขาได้พบเจอ รวมถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติ ชาวบ้านเริ่มเข้าใจและตัดสินใจที่จะร่วมมือกันอนุรักษ์ฟื้นฟูภูชี้ฟ้า และธรรมชาติโดยรอบๆ ไม่ให้เกิดการทำลายอีกต่อไป จนมาถึงวันนี้ภูชี้ฟ้ายังคงเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวและชาวบ้านมาที่นี่เพื่อชื่นชมความงามของธรรมชาติ แต่มีคนจำนวนไม่น้อยที่ยังคงรู้สึกถึงบรรยากาศลึกลับของภูเขาแห่งนี้ บางคนที่เดินทางขึ้นมาที่ภูชี้ฟ้าในคืนที่มีหมอกหนัก มักจะได้ยินเสียงแปลกๆ หรือรู้สึกถึงการมีอยู่ของใครบางคนในอากาศ ชาวบ้านจึงมีการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเทพและภูตที่อาศัยอยู่บนยอดภูเขาแห่งนี้ เพื่อเตือนใจถึงความสำคัญของการเคารพธรรมชาติ ในจังหวัดเชียงรายนี้มีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่เต็มไปด้วยความเชื่อและความศรัทธาของคนพื้นที่ นั่นคือศาลเจ้าพ่อพญาเม็งราย ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนในจังหวัดเชียงราย และมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับความเป็นไปเป็นมาและความสำคัญของศาลแห่งนี้ ตำนานเล่าว่าพญาเม็งรายเป็นผู้ก่อตั้งเมืองเชียงราย ในปีพุทธศักราช 1800 และเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของล้านนาไทย ท่านเป็นผู้มีปัญญาและมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาท้องถิ่น โดยได้รวบรวมอาณาจักรต่างๆ มาอยู่รวมกัน และสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับเมืองเชียงราย พญาเม็งรายได้สร้างเมืองเชียงรายขึ้นมา เพื่อเป็นศูนย์กลางของการค้าและวัฒนธรรม ท่านมีความสามารถในการบริหารจัดการเมือง และท่านยังมีความเชื่อว่าความเจริญรุ่งเรืองของเมืองจะขึ้นอยู่กับความสงบสุขและความผาสุกของประชาชน ในเวลาต่อมาหลังจากที่พญาเม็งรายได้ละสังขารไป ประชาชนในเมืองเชียงรายก็ไม่ลืมเลือนท่าน พวกเขาได้สร้างอนุสรณ์สถาน นั่นคือศาลเจ้าพ่อพญาเม็งราย เพื่อบูชาท่านในฐานะผู้ปกป้องและคุ้มครองเมืองเชียงราย ศาลเจ้าพ่อพญาเม็งรายจึงเป็นสถานที่ที่ผู้คนมาขอพรและกราบไหว้ท่านในวันที่สำคัญต่างๆ ศาลเจ้าพ่อพญาเม็งรายตั้งอยู่ในทำเลที่สวยงาม ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติที่เขียวขจี และมักจะมีคนหลั่งไหลเข้ามาเยี่ยมชมและขอพรจากท่าน โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลต่างๆ ซึ่งศาลเจ้าจะเต็มไปด้วยผู้คนและมีความคึกคักเป็นอย่างยิ่ง ความเชื่อและประเพณี ชาวเชียงรายเชื่อว่า เจ้าพ่อพญาเม็งรายเป็นผู้มีอำนาจในการดลบันดาลให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง และคุ้มครองผู้คนจากอันตรายต่างๆ ผู้ที่มาที่ศาลมักจะนำเครื่องเซ่นไหว้ เช่น ดอกไม้ ธูป เทียน และผลไม้ เพื่อมาถวายที่ศาลเจ้าพ่อพญาเม็งราย เพื่อขอพรให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งนี้ยังมีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับการขอพรจากศาลเจ้าพ่อพญาเม็งราย ซึ่งหลายคนบอกว่าหลังจากที่ได้มาขอพรแล้ว ชีวิตของพวกเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น บางคนได้รับการเลื่อนตำแหน่งในงาน บางคนมีความรักที่สมหวัง และบางคนก็มีโชคลาภที่หลั่งไหลเข้ามา นอกจากนี้ยังมีคนที่มีประสบการณ์ลึกลับเกี่ยวกับศาลเจ้าพ่อพญาเม็งราย บางคนบอกว่าเคยเห็นแสงประหลาดและได้ยินเสียงกระซิบ เมื่อมาที่ศาลท่ามกลางความเงียบสงบ ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกถึงการมีอยู่ของเจ้าพ่อ ที่คอยปกปักรักษาชาวเชียงรายตลอดมา และสถานที่สุดท้ายที่แอดจะนำมาเล่าเกี่ยวกับความลี้ลับของจังหวัดเชียงราย นั่นคือดอยแม่สลอง ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีทิวทัศน์สวยงาม และไร่ชาเขียวขจี แต่ยังมีเรื่องราวลี้ลับที่น่าสนใจเกี่ยวกับผีป่าที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ได้เล่าขานกันมานาน ตำนานเล่าว่า ดอยแม่สลองในสมัยโบราณเป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านที่มีวิถีชีวิตเรียบง่าย โดยเฉพาะการทำเกษตรกรรม และการเก็บเกี่ยวผลิตผลจากป่า อย่างไรก็ตาม ชาวบ้านในพื้นที่ได้ทำการทำลายป่าเพื่อขยายพื้นที่ทำกิน ส่งผลให้เกิดความเสื่อมสภาพของธรรมชาติ การทำลายป่าเป็นเหตุให้วิญญาณของผีป่า ที่อาศัยอยู่ในเขตนั้นรู้สึกโกรธเคืองและไม่พอใจชาวบ้าน ที่เข้าไปตัดไม้ทำลายป่า และขุดเอาทรัพยากรทางธรรมชาติมาใช้โดยไม่ระมัดระวัง ทำให้วิญญาณเหล่านั้นต้องออกมาปกป้องบ้านของตนเอง เรื่องราวลี้ลับในดอยแม่สลอง คืนหนึ่ง ในขณะที่กลุ่มชาวบ้านกำลังเดินป่าเพื่อเก็บเห็ด พวกเขาได้ยินเสียงแปลกประหลาดคล้ายกับเสียงหญิงสาว ร้องเรียกเสียงดังก้องอยู่ในป่า ทุกคนรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่แปลกไป พวกเขาหันไปมองรอบตัว และได้เห็นเงาของคนในความมืด เงานั้นเป็นผู้หญิงที่ผมยาวสวย ใส่ชุดไทยโบราณ ยืนอยู่กลางป่า ตาของเธอเหมือนมีความโศกเศร้าและความเครียดแค้น ชาวบ้านรู้สึกกลัว แต่ก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปใกล้ๆ เพื่อสอบถามว่าเธอเป็นใคร หญิงสาวพูดว่า ฉันคือวิญญาณของผู้หญิงที่เคยอาศัยอยู่ในดอยนี้ ก่อนที่ผู้คนจะเข้ามาทำลายป่า เราต้องการความสงบในบ้านของเรา เธอเล่าถึงความโกรธเคืองของดวงวิญญาณที่ปกป้องป่า และบอกพวกเขารู้ว่า หากยังทำลายผืนป่าและธรรมชาติ วิญญาณจะไม่สามารถหวนคืนสู่ความสงบได้ หลังจากคืนที่น่ากลัวนั้น ชาวบ้านเริ่มเล่าขานถึงเรื่องราวของผู้หญิงสาวและผีป่าที่พวกเขาได้พบ เหตุการณ์นี้ทำให้พวกเขาตระหนักถึงความสำคัญของการเคารพต่อธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตในป่า พวกเขาจึงตั้งใจหยุดการทำลายป่า และเริ่มดูแลรักษาธรรมชาติอย่างจริงจัง ชาวบ้านจัดพิธีบวงสรวงเพื่อขอโทษดวงวิญญาณที่อาศัยอยู่ในป่า พวกเขานำข้าว ผลไม้ และดอกไม้มาเซ่นไหว้ พร้อมกับสวดมนต์ขอให้ดวงวิญญาณได้ยินและยอมรับคำขอโทษจากพวกเขา การกระทำนี้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชาวบ้านกับผีป่า ชาวบ้านเริ่มเข้าใจว่าธรรมชาติไม่ใช่เพียงแค่ทรัพยากรที่ใช้สอยได้ แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ที่ควรได้รับความเคารพและปกป้อง ถึงแม้วันนี้ดอยแม่สลองจะยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง แต่ชาวบ้านยังคงรักษาประเพณีในการเคารพต่อดวงวิญญาณที่อาศัยอยู่ในป่า พวกเขายังมีความเชื่อว่าดวงวิญญาณเหล่านี้จะคอยปกป้องและช่วยเหลือพวกเขา ตำนานผีป่าแห่งดอยแม่สลองสอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการรักษาธรรมชาติและการเคารพต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรา เรื่องราวนี้ยังคงเป็นบทเรียนสำคัญและส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น ให้เราไม่ลืมว่าการใช้ชีวิตที่สมดุลกับธรรมชาติจะนำซึ่งความสงบสุขในชีวิต วันนี้เราทุกคนได้เดินทางผ่านเรื่องราวลี้ลับจากจังหวัดเชียงรายที่เต็มไปด้วยความน่าสนใจ และความเชื่อที่มีต่อวิญญาณและธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน บ้านผีเฮี้ยนที่บ้านผาหมี ภูชี้ฟ้า ศาลเจ้าพ่อพญาเม็งราย และตำนานผีป่าแห่งดอยแม่สลอง ทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่าและบทเรียนที่สามารถนำไปสู่การเรียนรู้ และการเคารพต่อวัฒนธรรมและธรรมชาติของเรา หากในระหว่างการเล่าเรื่องมีข้อผิดพลาดหรือสิ่งที่ไม่ถูกต้องในข้อมูลใดๆ แอดขออภัยณที่นี้และขอขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามและสนับสนุนช่องของเรา หากทุกคนชอบเรื่องเล่าที่เรานำเสนอ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการนำเสนอเรื่องราวดีๆต่อไป ขอให้ทุกท่านมีความสุข และได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องเล่าของเรา และหวังว่าได้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ